สวัสดีค่ะหมกได้นะจ๊ะ ขออนุญาตพี่ไม่ถ่าย ให้คำตอบได้ไหมพี่พี่พี่ให้เขาฟังเสียงแต่พี่พี่ไม่ถ่ายหน้าเรา
ส่วน ส่วน ส่วนตัวผมนะ
อ่าอ่าพี่ไม่ถ่ายหน้าเราอ่าเดี๋ยวเราเจอทีมงานของรถนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องกันนะคะคือเราสอบถามน้องก็ว่าทำไมถึงเลือกเปิดเพลงของแอดคาราบาวค่ะ
ครับก็ส่วนตัวผมนะครับ บุคคลคือบุคคลครับผลงานคือผลงานเราเสพผลงานบางทีเราไม่จำเป็นต้องเสพเสพบุคคลฉะนั้นอย่างเช่นมีอีกหลายศิลปินครับที่เป็นเพื่อชีวิตที่เขียนออกมาได้โดนใจคนนะตอนนี้นะตอนนั้นแต่วันนี้ที่เลือกเปิดเพลงของน้าแอดเนี่ยเพราะเนื้อหามันตรงกับปัจจุบันที่สังคมไทยเรากำลังเจอครับคือการถูก
เรา เราเอ่อเสพในผลงานเขา ครับผม
ใช่ครับบางทีการเสพศิลปินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเสพที่ตัวบุคคล เราไม่ได้เป็น เอฟ ซี ครับแต่เราเสพผลงานการแสดงเนื้อหาที่ตรงกับปัจจุบันที่เราโดนกดขี่โดนกดขี่เป็นต้นทอดโดยระบบศักดินาเป็นระบบของเอ่อเขาเรียกว่าขุนนางขุนนางทั้งหลายแหล่ที่กดขี่ไพ่อย่างพวกเราก็ต้องพูดตรงครับเพราะว่าทุกวันนี้เขาทำให้เราเห็นแล้วว่าเราแม่งเป็นชนชั้นล่างที่แทบไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรทั้งนั้นมีแต่โดนกดขี่โดนใช้กฎหมายพอเอาความจริงไปพูดก็เอากฎหมายเข้ามากดขี่ซึ่งผมมองว่า เพลงน้าแอดอะตอนที่เปิดอยู่ทุกวันนี้หรือว่าที่เปิดแต่ละเพลงเนี่ยมันตรงกับเนื้อหาปัจจุบันครับและมีอีกหลายเพลงครับอย่างของศิลปินท่านหนึ่งที่ผมชอบอย่างชื่อเพลงหวังอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คงทราบดี ว่าเนื้อหามันตรงกับปัจจุบันมากเลยครับครับผม
และขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งกับตัวศิลปินเองเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับเขาคะ
คืออย่างที่ผมบอกครับส่วนตัวผมเองอ่ะผมแยกระหว่างศิลปินกับผลงานถ้าผลงานโดนก็คือโอเคครับส่วนศิลปินเขาก็ต้องมีความคิดของเขาเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยการเคารพความคิดเห็นต่างๆเป็นเป็นสิทธิพื้นฐานของคนไทยครับผมที่ผมพยายามจะสื่อครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องทีมงานเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมทางทีมงานถึงเลือกเปิดเพลง ของเพื่อชีวิตของแอดค่ะ เรากลับมาดู บรรยากาศบริเวณรอบๆงานกันต่อดีกว่านะคะ ขณะนี้น่าจะมีกล้องไลฟ์สดในพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะไม่ทราบว่าสัญญาณภาพที่ถูกส่งไปมีความชัดเจนไหมคะ เอ่อต้องเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ที่เปิดเพลงนี้ไม่ใช่ผู้จัดงานนะคะเป็นรถที่เขามี ธงคำว่าเอ่อธงที่รถเขาว่าอาชีวะ อาชีวะเอ่อเพื่อประชาชนเอ่ออาชีวะปกป้องประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะ ในส่วนนี้คือ ทำเป็นป้ายของที่รวบรวมรูปของเหตุการณ์ในช่วงสมัยเสื้อแดง สิบ เมษายน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่แจ้งเรื่องสัญญาณภาพเข้ามาเนื่องจากว่าเป็นห่วงในส่วนที่ว่ามีคนใช้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเยอะ ภาพที่ไปอาจจะเป็นภาพที่ไม่ชัด ขออนุญาตค่ะทำไมวันนี้ถึงเลือกเป็นแต่งของนักข่าวฮิโรยุกิคะ
ปกติทุกๆปีจะแต่งฮิโรยุกิแต่ก็ตั้งแต่ พวกเผด็จการยึดอำนาจมาไม่ได้แต่งเลย เพิ่งจะมาแต่งครบรอบสิบเอ็ดปี วันนี้ครับตั้งแต่ปีห้าสามก็แสดงเป็นฮิโรยุกิเพราะว่าแสดงถึงความโหดร้ายความโหดเหี้ยมอำมหิต ที่ว่าสามารถฆ่านักข่าวได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องสงสัยที่ว่าเอ่ออย่างข่าวที่แล้วว่าช่องปงช่องแปดอะไรที่ว่าโดนยิงหรือว่าไทยที่โดนยิงอ่ะพวกนี้จะยิงไม่เลือด นะครับก็เลยแสดงถึง แสดงถึงว่านักข่าวของฮิโรยุกิของประเทศญี่ปุ่นโดนยิงตายแสดงถึงความยุติธรรมไทยตอนเนี้ยยังไม่ปรากฏชัดเลย ก็คือหาตัวคนยิงไม่ได้ทั้งๆที่เป็นกระสุนยางมาจากทางฝ่ายทหาร
แล้วปัจจุบันมีความกังวลไหมคะว่าเหตุการณ์แบบสมัยเสื้อแดงเคยโดนเนี่ยจะกลับมาเป็นเด็กๆคณะราษฎรนี้
ไม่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 กังวลนะถ้าสู้แล้ว สู้แล้วด้วยความถูกต้องสู้ด้วยอหิงสาหรือว่าจะสู้อะไรช่างๆถือว่าหรือว่ารัฐบาลจะสร้างสถานการณ์อะไรก็ช่างเราพวกเด็กๆเขาก็จะต่อสู้กันอย่างนี้ถึงจะกลับมาอย่างไงก็ต้องต่อสู้เพื่อประชาชนทั่วไป
แล้วรู้สึกยังไงครับกับการที่เด็กๆยังถูกขังอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ก็มันแสดงถึงความไม่ยุติธรรมขนาดฮิโรยุกิตายมานะถึงก็ถึงก็โดนฆ่าตายเลยนะ ของต่างประเทศของญี่ปุ่นนะยังเรียกร้องความเป็นธรรมยังไม่ได้เลยณปัจจุบันนี้คดียังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็ให้พวกเราสำนึกกันอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้พวกนี้มันโหดจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นมันเปรียบเสมือนว่าเป็นสงคราม สงครามสงครามช่วงชิงอำนาจมากกว่า มันไม่ใช่สงครามระหว่างทหารทหารทหารต่างประเทศมันไม่ใช่ละแต่ปรากฏว่า ใช้ ใช้กฎหมายแล้วก็ ในการยึดอำนาจเอาทหารออก มาจี้หัวประชาชนคือก็ว่าเขาเรียกว่าเป็นสงครามยึดอำนาจของประชาชนแล้วก็สามารถเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเป็นระบอบ เช่นระบอบประยุทธ์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้อันนี้ของของของแท้เลย ก็ก็คือว่าระบอบพวกนี้จะไม่สามารถให้เห็น ไม่เห็นหัวประชาชนไง เข้ามาเพื่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไงทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เป็นส่วนใหญ่
อีกคำถามนึงคะอยากฝากอะไรถึงคนเสื้อแดงที่สนับสนุนเด็กๆหรือว่าหรือว่ายังดูอยู่ห่างๆอะค่ะ
คือคือตอนนี้ผมอยากให้ประชาชนนะฮะคือรวมกันเราอยู่ฮะแยกหมู่เราตายเพราะฉะนั้นใครทะเลาะกัน ขุ่นข้องหมองใจฮะ มาหาเจ้าตัวเขาเลยครับแกนนำหรือว่าทุกๆคนนะครับ รวมพลังกันครับอย่าทะเลาะกันเลยครับตอนนี้จุดเป้าหมายหลักใหญ่เราคือต้องการ ล้มประยุทธ์อย่างเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับมาร่วมกันครับเรื่องขัดแย้งอ่ะ เราเลิกมีทิฏฐิสมาธิฐิกันนะครับมามาร่วมกันดีกว่าตอนนี้นะครับพวกเราประเทศเราต้องต้องการพวกเรามากดังนั้นทุกคนต้องมาเป็นแกนนำกัน ฝากความหวังไว้แค่นี้นะครับ ครับผม
ค่ะ ก็จะพบปีหุ่นแดงเชิงสัญลักษณ์นี่ทุกงานนะคะ วันนี้กับป้ายที่เขียนว่ารำลึก สิบเอ็ด ปี ปี ห้าสาม ใครสั่งฆ่านักข่าวฮิโรยุกิมูราโมโตะ นี่ค่ะกับชุดที่ มีทั้งพล็อตในเรื่องของกล้องวิดีโอสำหรับเออแล้วก็ภาพของตัวนักข่าวฮิโรยุกินะคะซึ่งเสียชีวิตในปี ห้าสาม ค่ะ นี่ค่ะขณะนี้พื้นที่นะคะเดี๋ยวเรายังไม่เข้าพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินดูในส่วนรอบๆก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ ซึ่งเอ่อแต่ก่อนจะมีคำว่าป้ายแยกคอกวัวนะคะตอนนี้ในส่วนของป้ายนี้รู้สึกจะถูกรื้อไปแล้วจะเหลือแต่ตัวป้ายเนี้ยค่ะ แต่ที่เป็นป้ายที่ เอ่อที่จะเขียนชื่อแยกอ่ะเอ่อมันถูกรื้อไปแล้ว แล้วที่นี่ก็คืออนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาค่ะ ส่วนด้านหน้าก็คงจะมีคร่าวๆเท่านี้ค่ะเพราะว่ากิจกรรมเขาจะเริ่มที่ สิบสามนาฬิกานะคะสำหรับการบำเพ็ญเออเขาเรียก บำเพ็ญบุญกุศล อุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันในส่วนข้างในดีกว่านะคะ นี่ค่ะ การเข้าพื้นที่ การเข้าพื้นที่ก็มีนะคะนี่ค่ะเขาจะมีแมสแจกนะคะสำหรับคนที่ ลืมแมสมาและนี่ค่ะปืนยิงแอลกอฮอล์เอ้ยปืนยิงวัดอุณหภูมิ แล้วก็นี่มี เจลแอลกอฮอล์สำหรับฉีด นี่ค่ะมีเรียบร้อยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ทีมงานเพียบนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพื้นที่ข้างในก็คึกคักค่ะ แดดก็เรียกว่าต้องแรงนะคะสำหรับวันนี้เพราะเนื่องจากว่าในจุดนี้ของงานอนุสรณ์สถานปกติแล้วจะไม่ค่อยมีการจัดงานในช่วงบ่ายค่ะก็จะเป็นช่วงเย็นกันเป็นส่วนใหญ่ นี่ค่ะสภาพก็จะเป็นงี้เดี๋ยวเราบันทึกภาพไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ นี่ค่ะในส่วนด้านหน้าเวทีก็ เรียกว่าจะมีพิธีสงฆ์กันในจุดนี้ค่ะ
เนี่ยลงไปอย่างเงี้ยเลยพี่ เดี๋ยวถวายสังฆทานบ่ายโมง
จองเก้าอี้ให้นั่งไลฟ์ตัวหนึ่ง เก้าอี้เหลือไหมพี่แหม่ม เก้าอี้เหลือไหมไอรีไอรีมา
นี่ไง เดี๋ยวมานั่งนี่นะเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจ่ายแป๊บนึงจองเดี๋ยวนั่งด้วย นี่เป็นในส่วนของพวงหรีดที่จะใช้ในกิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะก็คือการวางพวงหรีดค่ะ อันนี้เป็นมูลนิธิวีรชนประชาธิปไตย นี่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะ ญาติวีรชนสิบเมษายนปชนนทบุรีนปชกรุงเทพมหานครนปชสมุทรปราการนปชปทุมธานี ปายะพายัพบ้านเกต คุณณัฐวุฒิใสเกลือ นายแพทย์เหวงโตจิราการ ยู ดี ดี New ราษฎรเอ๋ย วรชัยเหมะ
อ๋ออยู่เต้นนอก อ๋อต้องลงไปด้านนู้นใช่ไหม
นี่คนเสื้อแดงอยู่หมอเหวงอยู่นั่นน่ะเต็นท์ตรงบันไดนะคะที่ขนมหวานนั่นน่ะ ประชาราษฎร์มดปฏิวัติสิทธิเสรีภาพพระนครเหนือ นี่เป็นหลีดของนักเรียนเลวค่ะ นี่หลีดจากราษฎร นี่หลีดจากม็อบเฟส นี่หลีดจากเสรีเทยพัฒน์ นี่หลีดของศิลปะปลดแอก นี่หลีดคณะจุฬา แล้วก็นี่ก็เป็นหลีดของวิโวลูเทียค่ะ ก็น่าจะมีส่วนนะคะว่าหลีดที่มีสีสัน เอ่อสดใสก็จะเป็นหลีดของ ม็อบปัจจุบันค่ะเป็นม็อบรุ่นหลังๆม็อบเด็กๆส่วนหลีดที่เราผ่านมาช่วงแรกที่จะต้องเน้นสัญลักษณ์ในเรื่องของสีแดงก็รู้นะคะว่าเป็นหลีดของต้องเรียกว่าใช้คำว่าคนเสื้อแดงเลยล่ะค่ะ ขณะนี้บรรยากาศก็เริ่มคึกคัก แล้วก็แดดก็ สุดจะแรงกล้าค่ะ นี่ค่ะป้ายงานเขาจะเขียนว่างานรำลึกสดุดีวีรชน สิบเอ็ด ปี สิบ เมษายน ห้าสาม คือลักษณะงานที่ประกาศจัดช่วงบ่ายโมงแต่ว่า ไม่มีเต็นท์นะคะ เห็นแดดนี่ไหมคะ ก็ สถานที่อนุสรณ์ สิบสี่ ตุลานะคะก็จะเป็นอาคารที่จะมีอาชะเอ่อส่วนของห้อง ห้องประชุมที่อยู่จะเรียกว่าชั้นใต้ดินก็ได้ค่ะ ส่วนที่เรายืนอยู่นี่ก็น่าจะเรียกว่าชั้นบน แล้วเนี่ยค่ะเขาจะมีเป็นชั้นล่างลงไป รวมกระทั่งห้องน้ำด้วยค่ะใครที่ จะเข้าห้องน้ำก็สามารถลงบันไดตรงนี้ค่ะ เดินลงบันไดด้านข้างนะคะจะมีบันไดอยู่จุดเดียวค่ะสามารถเดินลงไปเพื่อไปใช้ห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ในส่วนของใต้บันไดนะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีแล้วค่ะ